มาแล้ว มาแล้ว พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล อีกแล้วครับ ป๊าดนะครับ เสื้อเขียวๆ นี่นะครับนะ เป็นบุคคลสำคัญนะครับ สำหรับช่างกระเบื้อง เป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดเลย ถ้าบ่มีเพิ่นนี่บ่ได้ปูกระเบื้องแน่นอนเลยมื้อนี้
จุ่มหมดแล้ว
เป็นผู้จัดการ ว่าง่ายๆ เนาะ ผู้จัดการปูนบ่ โอ้ย นี่ครับ พี่เพิ่นก็สิเป็นคนสมปูน ผสมปูนนะครับ รอ
ช่างก๋อยครับ
ช่างก๋อย อ้าว ลุงสีเว้าไปอีกแล้ว ไปแล้ว เห็นบ่ครับ ไปแล้ว ไปส่งละ
ช่างก๋อย
บ่ต้องท่าให้บอกเลยนะครับ
ช่างก๋อย ช่างส่ง
ไปผสมเลย ช่วงนี้ก็สิลงทางยากแหน่จักหน้อย เพราะว่า
ช่างปู
เทนะครับ ต้องเร็วดีเลยเนาะ ไปเททีละคุทีละคุนี่เนาะ
ครับ หนาเนี่ย ละแผ่นคือแล้ว 40 หนาเนี่ย
เนื่องจากจับระดับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องให้มันสูงขึ้นไปอีก ไล่ระดับให้เท่ากันเนาะ รอบ ตอนนี้แดดก็ออกนะครับ แต่ทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ครับ ต้องช่างผสมปูนนี่ต้องฮู้ใจกันบ่ ว่าอันช่างปูสิเอาแบบใด รสชาติใดนะ
ก็บ่เสมอไปครับ
ฮะ
ครับ ครับ
ลางเทื่อก็บ่ตรงกันอยู่
แม่นบ่ ตามอารมณ์คนผสมบ่
ครับ
ป๊าดโธ่ คือใจร้ายใจดำแท้เนาะบัดนี้
เมื่อยในเทซีแล้ว
บ่หลายให้เขามาผสมเอาเองครับ
อ้าว โธ่ บ่ต้องเอาใจ เว้าไปแล้วบัดนี้
เขาเว้าหลายครับ
โอ้ย ช่างปูกระเบื้องฟังเอาเด้อนี่เด้อ แสดงว่าช่างปูนี่ปากติงบ่ได้เลยแม่นบ่ นี่คือการแก้อาการนะครับ ถ้าเหลวเกินไปก็จะเพิ่มปูนลงไปนะครับ โรยปูนลงไปก็ผสมใหม่ โอ้ เก่งเก่งเก่ง ผู้จัดการ
เอาไม่ได้ให้ต้องได้เอานั่นแหละครับ ไม่ได้ให้ก็เอา
บ่ต้องเว้าต้องจาหยังเลย เห็นบ่
ครับ ใจกันมาสบาย
นี่ครับ กำลัง ต้องมีความชำนาญนะครับนะ นี่ครับ เริ่มปูแล้ว โอ้ ลายงามเนาะ ลายนี่เข้าสีผนังพอดีเนาะ
ครับ
เพิ่นเว้าอันนั้นเด้ เพิ่นเว้าคนผสมปูนน่ะ ผู้จัดการเจ้าเพิ่นเว้า คำเว้าหลายก็ให้ไปผสมเองเด้ เพิ่นเว้า
ครับ
เว้าบ่ได้เลยแม่นบ่
ได้ละ
ติบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ได้เลย
แหลวหรือมันหยังเข้มหลายก็
จำเป็นต้องเอา
ต้องเอา ติบ่ได้เลย
เพิ่นมาผู้เดียวแล้วมัน
เออ ต้องได้ง้อเพิ่นล่ะเนาะ
ขัดเพิ่นบ่ได้ ง้อเพิ่นจักหน่อยมื้อนี้
มื้ออื่นสิเบิ่งเอาแม่นบ่
ครับ
ถึกบี้กันหน้าแล้วบ่
คนมาครบซะก่อน
เออ เออ เนย เนย โอ้ ฟังได้หา ฟังได้หา เฮาบ่ต้องเว้าหยังหลายเนาะ เดี๋ยวสิผิดใจเพิ่นอีกเนาะ ต้องหาอันนั้นแล้ว ขนมแล้วหามา
พอได้อยู่
หึ
พอได้อยู่ครับ บ่ายมามันก็น่าสิฮ่มแล้ว
คันแม่นตอนเช้าเราไปปูทางพุ้น หรือต้องไล่ไปบ่
มันก็ได้ไล่ออกจากเดียว
อ๋อ
ปูพุ้นปู
การปูกระเบื้องนี่ต้องไล่ ถ้าไล่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเอาเลยแม่นบ่
ครับ มันต้องได้
ถ้าปูทางพุ้นก่อนก็ตอนบ่ายก็แดดคือเก่าเนาะ
ออกไปจากเดียว นั่นมันสิเป็นเศษ บ่งาม
ช่างนี่มาจากบ้านไหนครับ
แถวจันเพ็ญนี่แหละครับ
จันเพ็ญบ่ โอ้ ช่างหลายเลยเนาะ จันเพ็ญเนาะ บึงสาจันเพ็ญเฮานี่มีแต่ช่างเบิด สบายตัว สบาย เฮ็ดงานใกล้บ้านเนาะ
ครับ
ขับรถแจ๊ดมาฮอดแต่เช้า นะ ไปเบิ่ง
หนาวเป็นตา อยู่ไกลๆ นี่แหละหนาว
มันยังอันนั้นเนาะ บ่เปลืองค่าใช้จ่าย
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นก่อน เฮ้อ ผู้จัดการเข้าน้ำแล้วบัดนี้
แมบน้ำแล้ว
โอ้ แมบน้ำ <laughs> เจ้าอย่าเว้าดังเลย เพิ่นสิเครียด เพิ่นสิเครียด เป้า
แมบน้ำเลย แม่ความเจ้าแล้ว
ได้การ ได้การ ฮะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูฝั่งนี้นะครับนะ นี่เริ่มปูมาแล้วนะครับ ตอนบ่ายก็คือสิมีฮ่มอยู่ทางหลังอะเนาะ
จังหวะนะครับ
ทางหลังมีฮ่มอยู่ดอก ทางหลัง บ่ายๆ มา หนาอยู่ได้เนาะ
หนาอยู่ครับ
ไล่ระดับมาเลย มันจึงได้แบบนี้แม่นบ่
ครับ
ฝั่งนี้จะดูหนาๆ นะครับนี่ ส่วนฝั่งด้านนู้นจะเป็นปูน เนื้อปูนจะต่ำ แต่มันก็ต้องตามระดับนะครับ ต้องจับระดับ นี่ครับ นี่ตรงนี้นะครับ จะต่างกันนะครับ เทพื้นกับปูกระเบื้องนี่สิบ่คือกันเด้เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
ปูกระเบื้องนี่มันต้องเอาระดับเป๊ะอีหลีเด้แม่นบ่
ครับ
ถ้าเทพื้นนี่เทสัก 70 เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
ครับ เนี่ยน้ำมันขังพอแล้วครับ
แม่น โอ้ มันก็ปูขึ้นมามันก็สูงขึ้นเนาะ ดีกว่าเก่าเยอะนะครับ แบบนี้เขาเอิ้นว่าปูเปียกบ่ครับ
ปูเปียกครับ
นี่ครับ วิธีการของช่าง
ฟุตบาท ฟุตบาทต้องปูเปียก อยู่ในบ้านต้องปูแห้ง
มันใส่กระเบื้องใหญ่บ่
ครับ ปูแบบนี้มันบ่อยู่ครับ
ตัวนี้มันแผ่นค่อนข้างที่สิน้อยเนาะ
ครับ ตัวนี้มันปูฟุตบาท ปูเปียก ปูแห้งมันสิเปลืองปูนนะครับ
อ๋อ
เปลืองปูน เปลืองงบประมาณ
ครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ สีสวย นี่ก็คือวิธีการของช่างนะครับ แต่ละช่างก็ 70 เปอร์เซ็นต์ก็คล้ายๆ กันเนาะ แต่วิธีการทำทำไมบ่ช่าง
ครับ
ว่าไผสิมีวิธีเคล็ดลับในการเฮ็ดนะครับ
คือกันครับ
ก็มาอัปเดตนะครับ งานปูกระเบื้อง
แค่ว่าต่างที่กระเบื้องภายนอกภายในครับ
มันอยู่ที่สถานที่เนาะ ภายนอกภายใน
ครับ
เนี่ยครับ
ว่าเด้ ภายนอกต้องปูเปียก
เสร็จเรียบร้อยพอดีเลยนะครับ ไป ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ก็มาอัปเดตนะครับ วิธีปูกระเบื้องด้านนอกนะครับ ซึ่งช่างก็ได้อธิบายให้เราได้พอมีความรู้นะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีการของแต่ละช่างจะไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ